สวัสดีเพื่อนๆทางช่องแดงทั้งสองท่านนะครับ สักครู่นะครับ DeHome ขออนุญาต เซตการถ่ายทอด ไลฟ์ อีกครั้ง2แอปนะครับ ขอเช็คแอป สักครู่นะครับเพื่อนๆวันนี้DeHome พาเพื่อนๆมาอยู่กันที่ ธัญบุรีคลอง7นะธัญบุรีคลอง7ให้เพื่อนๆชมสวนหน้าบ้านกันก่อนเนาะ ตอนนี้แอปส้มแอปแดงแล้วก็เหลือแอปดำครับ แอปฟ้ามีปัญหาครับไม่ได้ไปต่อ เอาล่ะครับ สวัสดีวันหยุดนะครับเพื่อนๆสวัสดีวันหยุดเพื่อนๆทุกคนเลย วันนี้DeHome มีเวลาก็พาเพื่อนๆมา เปิดบ้านมาดูบ้านสวยกันเนาะ ก็เพราะว่าเวลาลงคลิปไปแล้ว ตัวคลิปก็อาจจะ ไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับเผื่อเพื่อนๆอยากจะ แต่ละท่านก็จะไม่เหมือนกันนะครับว่า อยากดูมุมนี้มุมนั้นนะครับก็ อาจจะอยากดูไม่เหมือนกันนะครับเจโฮม ก็เลยมีเวลาก็เลย มา ไลฟ์ไป พร้อมๆกันนะครับ อันนี้จะเป็นบริบทบริเวณหน้าบ้านนะครับ เพื่อนๆเห็นทรงของหลังคาก็สัมผัสได้ถึงความไม่ธรรมดาของ สถาปนิกออกแบบนะครับเพื่อนๆ ซึ่งบริเวณ ซึ่งหลังอื่นๆ จะฉีกแนวจากหลังอื่นๆไปเลยนะครับนี่ครับ อันนี้ ในตัวของหน้าบ้านหลังอื่นๆนะครับ ส่วนหลังนี้มีความพิเศษความโดดเด่น ไม่เหมือนหลังใดเลย แล้วก็ บริเวณภายในบ้านก็มี สวนหน้าบ้านด้วยนะฮะก็เอาไว้เป็นมุมผ่อนคลายนะครับมุม นั่งชิลๆกับเพื่อนๆได้นะครับก็เดี๋ยว เจโฮมจะพาเข้าไปชมบริเวณภายในตัวบ้านกันนะครับ เพื่อนๆอยู่ ดูอยู่โซนไหนจังหวัดไหนนะครับก็ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะครับ มีเวลาพอดีนะครับก็เลย คลิปเฉยๆนะครับก็ซึ่งตัวเนื้อคลิปก็จะ present แค่จุดใดจุดหนึ่งไปนะครับก็อาจจะ ไม่ได้ทั่วทั้ง ทุกซอกทุกซอยของบ้านนะครับ เพื่อนๆหลายๆท่านก็อาจจะเป็นแนวสาย DIY สายช่างหรือว่าอาจจะ มีโปรเจกต์ที่จะ แต่งบ้านนะครับก็ หลายๆท่านก็อาจจะอยากดูมุมนู้นมุมนี้นะครับก็ วันนี้เจโฮมก็ พามาชมกันแล้วนะครับพามาชมกันแล้วนะครับ หลังนี้นะฮะอยู่ธัญบุรีคลอง7นะธัญบุรีคลอง7ก็เดี๋ยวเจโฮมจะ ให้เพื่อนๆได้ดูภาพกว้างของหน้าบ้านนะครับ นี่จะเป็นมุมกว้างของหน้าบ้านนะครับ นี่ครับก็จะเป็นบริบท วันหยุดนะครับวัน เสาร์ ครับ หลังนี้อยู่ถนนเมนนะครับถนนเมนนะก็ขับเข้ามาประมาณกลางโครงการนะครับก็ถึงเลยนะครับบ้านอยู่ ซ้ายมือนะครับบ้านอยู่ซ้ายมือเพื่อนๆสังเกตแม้กระทั่ง แนวของตัวหน้าบ้านนะครับก็ยังประดับเป็นต้นไม้นะครับแล้วก็ปกติเราจะตีทึบนะครับก็เราจะประดับเป็นต้นไม้ต้นโมกนะครับก็เพื่อให้ ลมได้ถ่ายเทไปในตัวนะครับแล้วก็ไม่ได้ปิดกั้นไม่ได้ให้ความทึบตันนะครับ แล้วก็ตัว ประตู รั้วหน้าบ้านนะครับเพื่อนๆสังเกตก็จะเป็น รั้วฝั่งหนึ่งก็จะเป็น เหล็ก ฉีกนะครับเหล็กฉีกก็ให้ความก็สูงถึงตัว หลังคาโรงจอดรถเลยนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นประตูทึบนะครับก็เวลาเราทำกิจกรรมกันในตัวบ้านนะครับก็จะได้ให้ความเป็นส่วนตัวในระดับหนึ่งนะครับเผื่อว่าเรามานั่งจุดนี้นะฮะจุดข้างๆสวนหย่อมหน้าบ้านก็ ทึบครึ่งหนึ่งแล้วก็เปิดโล่งครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ยังเห็นใครผ่านไปผ่านมาหน้าบ้านอยู่นะครับแล้วก็อีกมุมหนึ่งก็คือก็ให้ความเป็นส่วนตัวเผื่อว่าเพื่อนๆช่วงที่ไม่อยู่บ้านนะครับก็หาราวตากผ้ามาตากตรงนี้ได้นะครับก็ยังให้ความ เป็นเรียบร้อยอยู่นะครับให้ความเรียบร้อยนะฮะแล้วก็หลังคานะครับทางทีมงานก็จัดเป็นหลังคาฝ้านะครับก็ใส่เป็นหลังคาฝ้าให้เลยนะครับก็ ให้ความโล่งนะฮะดึงแสงจาก ธรรมชาติมาใช้นะครับก็จะได้ไม่มืดจนเกินไปนะฮะตัวบ้านก็จะ สว่างนะครับไม่ต้องใช้ ไม่ต้องเปิดไฟตลอดทั้งวันนะครับก็ดึงแสงจากธรรมชาติมาใช้นะครับ แล้วก็จุดไฮไลท์ของบ้านหลังนี้ก็จะเป็นมุมสวนหน้าบ้านนะฮะที่ทางทีมงานได้ ตกแต่งให้เรียบร้อยแล้วครับก็เพื่อนๆก็มีสวนหน้าบ้านแล้วนะครับไม่ต้องไปชมที่ไหนนะฮะไม่ต้องไปชมที่ไหนก็มีสวนแล้วก็ติดระบบ ให้น้ำเรียบร้อยนะครับก็ เผื่อเพื่อนๆจะปลูกต้นไม้นิดๆหน่อยๆเพิ่มมุมนี้ก็ได้นะครับมุมนี้ก็ได้เลยนะฮะ ขอบคุณมากครับคุณบิกกี้ครับสวยมากครับสวยจริงฮะสวยจริงนะครับหลังนี้ก็หลังนี้เหมาะกับใครนะครับก็ DeHome ก็แนะนำว่าเหมาะสำหรับครอบครัวเริ่มต้นนะครับแล้วก็ เพื่อนๆหลายๆท่านก็อาจจะแบบว่าอยากได้บ้านที่แบบ รีโนเวทแบบ พร้อมอยู่เลยคือแบบ ฉันไม่อยากจะ วุ่นวายยุ่งอะไรกับช่างแล้วคือย้ายเข้าแล้วก็อยู่เลยอะไม่ต่อเติมไม่อะไรใดๆแล้ว หลังนี้นะครับหลังนี้เจโอม บอกได้เลยว่า Makeover สุดๆนะครับ Makeover สุดๆเพื่อนๆ เดี๋ยวเจโฮมจะพาเข้าไปชมบริเวณภายในตัวบ้านนะครับ ไปนะครับก็ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับก็หน้าบ้านนะครับก็จะมีเป็นช่วง เป็นชานพักตรงนี้นะฮะก็ DeHome ก็ แต่งเป็น ชุดโต๊ะนะครับน้อยๆนะฮะก็ เพื่อนๆสามารถนั่งเปลี่ยนรองเท้าหรือว่านั่ง เป็นกึ่ง outdoor นะฮะเป็นกึ่ง outdoor ช่วง เลิกงานหรือว่าช่วง เราวันหยุดนะครับก็มานั่งมุมนี้ได้เลยนะฮะนั่งมุมนี้ได้เลยครับ นะครับ อันนี้บริเวณภายในโถงของตัวบ้านนะครับโถงตัวบ้านแบ่งเป็น โซนนี้จะกั้นนะฮะ กั้นให้เป็นสัดส่วนนะครับก็ ส่วนนี้ก็จะเป็นมุมโถงมุมรับแขกหรือว่ามุมนั่งเล่นได้หมดฮะได้หมดโซนนี้นะฮะ ก็ด้วยความใส่ใจของ ทีมงานนะครับก็จะติดตั้งพวก ชุดปลั๊ก ระบบไฟฟ้าติดตั้งให้หมดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เพื่อนๆหนึ่งคนก็จะใช้มือถืออย่างน้อยก็1เครื่องนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วพื้นฐานนะเจผมว่าก็จะน่าจะใช้กันประมาณคนละ2เครื่องนะฮะก็ต้องมีนะฮะหาที่เสียบชาร์จแบตนะครับ หลังนี้นะฮะก็จะออกโทนให้อารมณ์แบบอบอุ่นอบอุ่นนะครับแล้วก็มีความมีลูกเล่นนะฮะแล้วก็ใส่เป็น ชุดตัว สำหรับชั้นวางนะครับผนังนะฮะก็มีลูกเล่นให้ น่ารักน่ารักนะครับก็เป็นแนว ให้ความเป็นเดินๆในตัวนะฮะเป็น minimal modern ประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นมุม บริเวณ โถงตัวหน้าบ้านนะครับก็สามารถมานั่งรับมานั่งคุยมานั่งทำงานบริเวณนี้ได้เลยนะครับขยับมาอีกนิดนึงนะครับเพื่อนๆขยับมาอีกนิดนึงก็จะเป็นมุม หน้าครัวนะครับหรือว่ามุมก่อนที่จะเดินขึ้น ตัวห้องนอนนะครับ กล้องมันเป็นแนวตั้งเนาะก็จะมองไม่ค่อยเห็นภาพกันนะ อันนี้ก็จะเป็นมุม ขึ้นไปห้องนอนนะครับมุมขึ้นไปห้องนอน นะครับ นี่นะครับ งั้นเดี๋ยวไหนๆก็จะเดินมามุมนี้แล้วเนาะเราขึ้นไปห้องนอนก่อนเลยดีกว่า นี่ครับห้องนอนที่ทางทีมงานได้ออกแบบต่อเติมให้นะครับเพื่อนๆสังเกตมุมนี้นะครับเพื่อนๆจะทำเป็นมุมทำงานมุมนี้ก็ได้จะได้เห็นภาพพร้อมๆกันนะครับ สัญญาณยังโอเคอยู่ไหมเพราะว่ากลัวเหลือเกินกลัวสัญญาณไม่โอเคนะครับมุมนี้นะครับเพื่อนๆมุมนี้นะ มุมนี้เพื่อนๆก็จะทำเป็นมุมสตูดิโอมุมเล่นเกม มุมทำงานเก๋ๆอีกมุมหนึ่งได้เลยนะฮะก็ วางชุดโต๊ะคอมก็วางตรงนี้ได้นะฮะก็เป็นมุมน่ารักน่ารักก็อันนี้แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของ แต่ละท่านนะครับสวัสดี เพื่อนๆที่อยู่ช่อง แอปส้มแล้วก็แอป สีแดงด้วยนะครับแอปสีแดงก็มีอยู่2ท่านนะครับมีอยู่2ท่านน่ารักครับ FC J Home ทางช่องแดงนะฮะ ก็ มีการ follow กันอย่างเนืองๆนะครับก็กราบขอบพระคุณครับกราบขอบพระคุณยังไงถ้าเกิดว่าบ้านเข้าตากรรมการยังไงก็แชร์ให้กับเพื่อนๆได้นะครับ J Home ฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะครับอันนี้มุมนี้นะครับ เดี๋ยว มุมนี้นะเดี๋ยวเจโฮมจะทำเป็นคลิปเต็มให้นะครับก็ เพื่อนๆอาจจะมองกันไม่ออกนะว่ามันอยู่ส่วนไหนของตัวบ้านนะครับมุมนี้นะก็จะอยู่ ในส่วนของที่เดินขึ้นแอร์สัญญาณเราไปแล้วนะครับ แล้วก็ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะครับก็จะเป็น ห้องนอนที่ทางทีมงานต่อเติมให้นะครับก็จะเป็นห้องนอนใต้บันไดนะครับห้องนอนใต้บันได นะครับก็เผื่อว่าครอบครัวเริ่มต้นที่เพิ่งแต่งงานกันใหม่ๆนะครับแต่งงานกันใหม่ๆก็ โจมแนะนำนะครับก็พื้นที่ก็ยังเหลือนะฮะเผื่ออนาคต วางแผนมีเบบีเพิ่มหรือว่า ชวนคุณพ่อคุณแม่มาอยู่นะครับหลังนี้ก็ถือว่า makeover แบบสุดๆนะครับแล้วก็ค่างวดเขาก็จะอยู่ที่ ประมาณ ไม่ถึง6ผมจะพาขึ้นห้องใต้บันไดนะครับ ห้องครับไปครับ นี่ก็จะเป็นมุมห้อง ใต้บันไดนะครับมุมห้องใต้บันได นะครับก็จะเป็นถือว่าไม่เล็กไม่ใหญ่เลยนะฮะไม่เล็กไม่ใหญ่เลย ก็คนตัวสูง170สามารถนอนขวางตรงนี้ได้เลยนะฮะนอนขวางตรงนี้ได้เลยก็นอนเรียงกันได้เลยนะฮะ ก็จะเป็นมุมที่ ทีมงานได้ออกแบบมานะฮะแล้วก็มีช่องแสงให้นะฮะ ช่องแสงก็มี ก็จะเป็นมุม เพื่อนบ้านนะฮะก็จะมีเพื่อนบ้านเขาชอบต้นไม้ชอบดอกไม้นะครับก็เป็นมุมสวยๆอีกมุมหนึ่งนะฮะเพื่อนๆท่านไหนได้บ้านหลังนี้ไปนะฮะ ถือว่าได้มุมที่ perfect มากเลยนะฮะเพราะว่าตรงข้ามเขาปลูก พวกต้นไม้ต้นดอกไม้นะครับ สวยเลยฮะพวกผีทรงผีเสื้อมาตอมระบบนิเวศนี่แบบสมบูรณ์เลยนะฮะตรงข้ามบ้านของหลังนี้นะครับ ก็ถือว่าได้วิวที่ดีไป มากๆเลยนะครับ แล้วก็เจโฮมบอกเลยนะครับเพื่อนๆ เราจะมีเงิน renovate บ้านสักแค่ไหนนะฮะ แต่เราไม่สามารถซื้อสภาพแวดล้อม ที่อยู่ข้างๆบ้านของเราได้นะครับเพื่อนๆมุมนี้ที่อยู่มุม ห้องอเนกประสงค์ ชั้น จะบอกว่าชั้น2ก็ไม่ได้เนาะที่อยู่ห้องอเนกประสงค์ ห้องนอนห้องที่2แล้วกันเนาะ ก็จะเป็นมุมมีหน้าต่างเชื่อมโยงกับตัวครัวนะครับตัวครัวซึ่งเดี๋ยวเจโฮมจะพาเพื่อนๆไปชมครัวกันเนาะ เพื่อนๆพิมพ์มาคุยกันได้นะครับ ก็เจโฮมก็บางทีก็ ไม่รู้จะพูดอะไรฮะก็ พูดไปเรื่อยนะครับ <laughs> พูดไปเรื่อยหรือบางคนก็ อาจจะทำงานแล้วก็ปิดเสียงอยู่ ก็ยินดีฮะก็อยู่ด้วยกันเนาะอยู่ด้วยกันปั๊มวิวนิดนึงช่วยกันปั๊มวิวนะ ยอด follow เยอะแต่ยอดผู้ชมไม่ค่อยเยอะนะฮะน่าจะมัว ซอยข้าวกันอยู่นะช่วงนี้ช่วงเที่ยงนะครับ ก็ถือว่า พักชมสิ่งที่น่าสนใจ <laughs> สิ่งที่น่าสนใจไหมใช่ไหม นี่ครับก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งของตัวครัวนะครับ ก็เป็นเคาน์เตอร์ครัวแล้วก็มีอ่างล้างอ่างเตรียมครัวนะครับ ไปในตัวนะครับ ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ size big เลยนะครับ เป็นเคาน์เตอร์ออกแนวฝรั่งฝรั่งหน่อยนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่แบบว่าสายปาร์ตี้สายแบบคาเฟ่นะครับเหมาะเลยนะเพื่อนๆตั้งกล้องในจุดที่เจโฮมยืนอยู่เนี่ยแล้วก็เพื่อนๆก็เผื่อจะทำ รายการอาหารทำคลิปทำคอนเทนต์นะฮะเหมาะเลยเหมาะเลยนะครับ ก็จะเป็นมุม ครัวนะครับ มุมนี้จะเป็นมุมครัวนะเพื่อนๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นการ makeover สุดๆเลยนะครับ การที่เราต่อเติมครัวเคาน์เตอร์ตรงนี้ขึ้นมานี่งบไม่ใช่น้อยเลยนะงบไม่ใช่น้อยงบมหาศาลเลย แล้วก็หลังเคาน์เตอร์ครัวก็จะเป็น ตัว ครัวนะฮะครัวไฟนะครับครัวไฟก็จะมี hood ดูดควันให้เรียบร้อยนะฮะระบบไฟติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับระบบไฟติดตั้งให้เรียบร้อย นะฮะแล้วก็ตัวผิวกระเบื้องครัว ผิวกระเบื้องครัวก็ ติดให้ยันเพดานหลังคาเลยนะครับเพื่อ เพื่อนๆที่เป็นอาจจะเป็นผู้หญิงเป็นเจ้าของบ้านนะครับ อนาคต maintenance หรือว่าอนาคตความสะอาดนะฮะก็ใช้ฟองน้ำลูบนิดๆหน่อยๆก็สะอาด ก็สะอาดใหม่ เหมือนเดิมแล้วนะครับก็สะอาดใหม่เหมือนเดิมแล้วนะครับก็ง่ายต่อการ maintenance นะหรือว่าเพื่อนๆจะ ซื้อไว้ปล่อย เช่านะครับก็หลังนี้ก็เหมาะเลยนะครับเหมาะเลย ก็มีช่องแสงให้นะฮะตัวครัวนะครับแล้วก็ติดตัวโคมให้นะฮะก็ได้อารมณ์ เรโทรไปอีกแบบนะฮะได้อารมณ์เรโทรไปอีกแบบนะครับส่วนตัว ชุดปั๊มน้ำนะครับทีมงานติดตั้งไว้ให้หลัง เครื่องซักผ้านี่แล้วนะครับ ก็เป็น ปั๊มน้ำแล้วก็แท้งน้ำขนาดเล็กนะครับก็เพื่อนๆก็ สบายใจได้แล้วก็เวลาเพื่อนๆสังเกตเวลา บ้านหลังทั่วๆไปนะครับจะติดแท้งน้ำไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่เลยซึ่ง แท้งน้ำไซส์ใหญ่เนี่ยมันกินพื้นที่มากๆเลยนะครับอย่างบ้านหลังนี้18 วานะครับแล้วเวลาวางมันก็กินพื้นที่นะฮะกินพื้นที่ทำให้ แล้วมันก็ไม่สวยงามด้วยนะฮะเพื่อนๆแม้กระทั่งเพื่อนๆเอาพวกระแนงเอา facade อะไรมาบังเขาก็ยัง มันก็ยังแบบ มันขัดตานะมันขัดตาแล้วก็มันก็เปลืองพื้นที่ด้วยนะฮะ ก็ นะครับอันนี้ก็จะเป็นมุมจากตัวครัวนะครับมองไปที่ตัวโถงของตัวบ้านนะครับเพื่อนๆ ติดกริ่งหน้าบ้านให้เรียบร้อยระบบไฟนะฮะก็เพื่อนๆวางใจได้เลยนะฮะหรือว่าซื้อให้ลูกๆหรือว่าซื้อให้คุณพ่อคุณแม่อยู่นะครับก็อุ่นใจเรื่องไฟเกินไฟรั่วไฟตกได้เลยนะฮะ นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นไฟ เป็นไฟดาวไลท์นะฮะที่เราติดตั้งให้นะฮะเผื่อมุมนี้เป็นมุมตั้งเป็นมุมทานข้าวอีกมุมหนึ่งนะฮะก็เอาโต๊ะมาตั้งตรงนี้ได้เลยนะฮะก็นั่งกันสักสี่ที่นะฮะเหลือๆนะฮะเหลือๆเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นมุม ที่มองไปหน้าบ้านนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของตัวห้อง master กันนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นมุมห้อง master ก็จะเป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นมุมที่ เป็นมุมเป็นจุด เลยนะครับเพื่อนๆสวยมากครับแล้วก็ เพื่อนๆก็จะได้วิวเป็นวิวสวนหน้าบ้านเลยนะครับเผื่อว่าเพื่อนๆจะวางเตียงในจุดที่เจโฮมยืนอยู่นี้แล้วก็จุดที่เจโฮม ตั้งเป็นชุด นั่งเล่นชุดมุม นั่งเล่นมุม relax นะครับก็เพื่อนๆก็จะวางจุดนั้นก็ได้นะฮะแล้วก็เป็นมุมทำงานอ่านหนังสือได้หมดเลยนะฮะมุมเลี้ยงลูกนะครับก็ถือว่าเป็นมุมส่วนตัวนะครับเป็นมุมส่วนตัวเลยนะครับแล้วก็ ด้วยความที่เราขาดจากความสีเขียวไม่ได้นะทางทีมงานก็จัดเป็นสวนน้อยๆให้นะฮะก็ให้ความสดชื่นนะครับให้ความสดชื่นมองไปนะครับก็จะเห็นวิวหน้าบ้านด้วยนะครับเพื่อนๆนี่ครับเพื่อนๆหน้าบ้าน ของบ้านหลังนี้นะ เขาก็จะปลูกพวกต้นไม้พวกดอกไม้นะฮะ นะครับเราก็ยังเห็นบริบทใครผ่านไปผ่านมาหน้าบ้านนะครับก็ หลังนี้เข้าซอยมาไม่ลึกด้วยนะครับเพื่อนๆไม่ลึกด้วยนะฮะอยู่ธัญบุรี คลอง7นะครับก็สำหรับเพื่อนๆรายได้ 14,000 บาทขึ้นไปนะครับก็ อยากจะได้บ้านหลังนี้ไปเป็นเรือนหอหรือว่า อยากจะแยก ครอบครัวออกมานะครับอาจจะครอบครัวที่อยู่อาจจะ เล็กไปละนะครับก็คุณพ่อครับคุณแม่ครับ พร้อมแล้วที่จะ แยกออกจากครอบครัวมานะครับอยากได้บ้านหลังใหม่ละนะครับหลังนี้สวยนะครับ DeHome ไอเซล DeHome มันไลฟ์อยู่ครับคุณพ่อคุณแม่ ชอบหลังนี้ละครับครับผมก็ <laughs> แนะนำได้นะแนะนำได้เลยนะฮะ DeHome ก็จะถือกล้องแบบวนๆหน่อยนะฮะก็อาจจะเพื่อนๆอาจจะตีลังกาดูตามกันนะครับ มาครับก็เดี๋ยว DeHome ปิดหน้าบ้านนะ จะได้เห็นหน้าบ้านเต็มๆพร้อมๆกัน นี่ครับ เห็นไหมเพื่อนๆ นะครับเดี๋ยวปิดประตูหน้าบ้านให้เนาะ ก็ ชึบ ชมไปพร้อมกันอันนี้เวลาปิดประตูหน้าบ้านนะ ปิดประตูหน้าบ้านปุ๊บ เผื่อ เพื่อนๆท่านไหนที่แบบว่า ฉันอยากได้ความเป็นส่วนตัวประมาณนี้นะฮะ มันก็จะเป็นมุมประมาณนี้ นะครับมุมหน้าบ้านเห็นไหมฮะ คือ ได้ความเป็นส่วนตัวแต่ก็ยัง ให้ความโปร่งโล่งของ อากาศนะฮะ มุมนี้เพื่อนๆก็จะหาราวตากผ้ามาตากผ้าก็ได้นะครับ เพราะว่าช่วงหลังบ้านจุดตากผ้าจะไม่มีให้นะฮะ แล้วเดี๋ยวDeHomeจะพามาดู เวลา ปิดหน้าบ้านนะฮะ ว่าบ้านเราสวยขนาดไหน ชม เพื่อนๆเห็นไหม กล้องมันอาจจะโฟกัสได้ จำกัดนิดนึงนะฮะ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมหน้าบ้าน นะครับ ก็สวยเก๋โดดเด่นนะฮะ ให้ความ เด่นกว่าเพื่อนในซอยเลยฮะ <laughs> เด่นกว่าเพื่อนในซอย แต่ก็ไม่ได้ถือกับข่มเพื่อนนะฮะ
ค่ะ
นะครับ อยู่แถวไหนคะ หมามุ้ย มุมิน มูมินครับ คุณหมามุ้ยมูมิน อยู่ <laughs> ธัญบุรีคลอง7ครับ ธัญญาคลอง7นะ คุณหมามุ้ย สวัสดีเพื่อนๆหลายๆท่านนะฮะ ก็เพื่อนๆครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะชมคลิปเต็มเนาะ ก็ รบกวน follow DeHome กันไว้นะครับ ก็ DeHome อาจจะทำคลิปเต็มเร็วๆนี้นะฮะ แล้วก็จะพยายามทำคลิปให้เข้าใจง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็ สำหรับ พี่ๆช่างนะครับ หรือว่าเพื่อนๆนะครับที่ อยาก มีข้อเสนอแนะหรือว่าข้อจุดสงสัยตรงไหนนะฮะหรือว่าถ้อยคำประโยคไหนที่มันไม่ work นะฮะแล้วฟังดูแล้วมันแบบว่าเฮ้ยทำไมพูดประโยคแบบนี้นะฮะก็สามารถทัก DeHome มาได้เลยนะฮะ DeHome ก็จะไปปรับใช้ในคลิปถัดๆไปนะครับ ก็ฝากกดติดตาม DeHome ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยว DeHome จะอัปเดตคลิปเป็นคลิปเต็มให้นะครับผม งั้นวันนี้เดี๋ยว DeHome จะไปทำคลิปต่อละนะครับ อันนี้คือคิดถึงเพื่อนๆก่อน ก็เลยมาไลฟ์ก่อนนะครับ สวัสดีครับผมก็ถ้าเกิดมีโอกาสยังไงเดี๋ยวมาไลฟ์กัน เป็นครั้งถัดไปนะครับ สวัสดีครับ